ความกลัวทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ความกลัวทั้ง 3 อย่างก็คือ กลัวการสูญเสีย กลัวดีไม่พอ และกลัวทำไม่ได้ ความกลัวเหล่านี้นะคะ พื้นฐานมาจากพฤติกรรมวัยเด็กจะ control ชีวิตเราไปจนถึงเราโต คนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่พ่อแม่วิตกกังวล หรือทะเลาะกันเรื่องเงินบ่อยๆ จะทำให้เวลาโตขึ้นมา เด็กก็จะมีความวิตกกังวล และส่งผลกระทบต่อการทำงานในวัยผู้ใหญ่วันนี้เราเป็นเจ้าของกิจการ เราเป็นผู้จ่ายเงิน เรา advance เราจ่ายเงินเรา support ให้กับลูกค้าหรือลูกน้อง แต่คนที่เรา support นั้นก็ไม่สามารถทำอย่างที่เราต้องการได้ แทนที่เราจะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ทำสิ่งที่เราต้องการให้เรา เรากลับวิตกกังวลและเครียด และรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ การกล่าวโทษตัวเองพวกนี้นะคะ เกิดจากการปลูกฝังจากจิตใต้สำนึก สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนพฤติกรรมที่เราปฏิบัติต่อเงิน เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนสังคม ปัญหาหรืออุปสรรคเป็นของขวัญให้มนุษย์ปรับปรุงตัวเอง ปมการเงินเป็นเรื่องซับซ้อน อยากมีความรู้เรื่องปมการเงินมากกว่านี้ติดตามเราได้ที่เพจ Dev Tag เพจดีๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงิน